ไปดูในเรื่องของโควิด
ครับ
สายพันธุ์ Omicron
<laughs>
ตอนนี้ก็
ครับ
ตั้งการ์ดกันเต็มที่นะครับก็มีข้อมูลนะครับในส่วนของอาการเบื้องต้นนะครับสำหรับโควิดสายพันธุ์
อ่า ครับ อือฮึ
Omicron เนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับอ่อนเพลียนะครับไม่สูญเสียการรับกลิ่นหรือว่าการรับรสนะครับ
อืม
อาการไม่รุนแรง
ครับ
อันนี้คืออาการเบื้องต้น
เบื้องต้น
นะครับก็คือเรามีข้อมูลแค่ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าในประเทศไทยณวันนี้นะครับก็คือณวันที่3ธันวาคมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราก็ตั้งการ์ดสูงอย่างเต็มที่นะครับซึ่งวัคซีนก็จะช่วยบรรเทาความรุนแรง
ครับ อืม อืม ครับ ใช่ใช่
ในกรณีที่ติดเชื้อได้และแน่นอนวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับก็คือสวมแมส
ครับ
หมั่นล้างมือให้สะอาดรักษาระยะห่างทางสังคมนี่คือวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันโควิดทุกสายพันธุ์
ครับ ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
นะครับซึ่งในส่วนของภาคกลางของเราพื้นที่ที่อาจจะน่ากังวลหน่อยก็คือจันทบุรีนี่แหละนะครับ
อ๋อม
หลายหลายคนกังวลเพราะว่า
ี พี่น้องชาวแอฟริกามา
เรา ใช่ถูกต้องแต่ล่าสุด
ครับแต่ส่วนใหญ่เขาเข้ามานานแล้ว
ใช่นี่ไงก็ล่าสุดทางในแพทย์สาธารณสุขก็บอกว่ามีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในกลุ่มตรงเนี้ยก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเขายังมีอสมที่เป็นชาวแอฟริกาใต้ด้วยนะ
ครับ อืม โอ้ เป็นตัวแทน
ใช่ใช่ซึ่งเขาบอกว่า
น่ารัก
ซึ่งในเคสอย่างเงี้ยคือทำงานกันมาเป็นหลายปีแล้วตั้งแต่ซาอะไรนู่นเลยตั้งแต่รอบนั้นเลยนะครับ
อืม อืม อ่า
ก็เลยถือว่าเป็นการทำงานที่ใกล้ชิดแล้วก็การฉีดวัคซีนให้กับ
อืม
ชาวแอฟริกาใต้ ในพื้นที่ของจันทบุรีของเราเนี่ยทางสาธารณสุขเราก็ให้บริการอย่างต่อเนื่องเขาก็มีการฉีดวัคซีนให้ด้วยก็ถือว่าเป็นการป้องกันไปในระดับหนึ่ง
อืม อืม ผมว่าน่ารักดีนะมีพี่น้องชาวผิวสีร่วมเป็นอสมด้วยนะเป็นตัวแทน
เออ ก็ ใช่ ใช่ ก็ถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็ยังไม่มีปรากฏพบในพื้นที่ของจันทบุรีถึงแม้ว่าจันทบุรีเนี่ยจะมีในเรื่องของชาวแอฟริกาใต้ที่มาซื้อขายพลอยอยู่ในพื้นที่เรายืนยันตอนนี้นะว่าตอนนี้ยังไม่มี
ครับ อืม คือมาตรการในประเทศไทยเราก็คุมเข้มอย่างเต็มที่นะครับทั้งการฉีดวัคซีนการตรวจ
อือฮึ ครับ
RT-PCR อย่างละเอียดก่อนที่จะเข้าประเทศไทยได้
อ่า ใช่
ครับ
นะครับ